ทนี่ไม่ใช่โกคูหรือวิจิตาเว้ยแต่นี่คือวิจิตโตและนี่คือวิจิโตบลูไปยาอะไรเฮ้ยป้องกันได้กันเรอเออดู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 พี่ดูพี่ดูพี่ฮ่าฮ่า่าฮ่ัดาฮ่า่่ อน้อยแน่น no no oh, yeah, yeah. yeah. no. ้อยแน่ตีไอ้เจ้อะไรหรออะไรเหรออะไรจะดจะตายแล้วหรอจะตายแล้วไอ้เตอะไร้มาแลยไอ้เ กูขอเล่นตาเมื่อกี้ว่าไฟนอลเข้าไปฮะไปห้าว